ทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ หาทุสกเกกาเมจรูเปสิริสิขาลตเตจันตนิเควิมานีอิเประเทยกาเมตลุวนาคหาเนเคหาวัตุมิเขเตอุมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยกาคันธพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาโทเมสุนันตุธัมมัสสาวนากาโลยมทันตาธัมมัสสาวนากาโลอยัมทันตาธัมมัสสาวนากาโลอยัมทันตา ถวายทานพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง ปาริสุทโธโหติอะหังมรณะกาเล อะอุลละโหนิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวาลจังอิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นช่วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ อ่ะเตรียมน้ำมาเลย นี่ อืมมิดเออแปะเอียพร้อมว่าสั่น มหาเสริมว่า อืม ก็ถือว่าอ่า อ่ะ ว่าท่านยกก็ว่าไปแล้วล่ะอืมพระภูมิเจ้าที่พ่อแม่ธรณีสถานที่ปกปักรักษาให้หน้าฟ้าทางแถวนี้ก็ขอให้มารับเอาส่วนกุศล เนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังยสิติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวัสสะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ภัตตาหาร